สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนด้วยนะคะ วันนี้มาอยู่กับพระเพียวนะ เราอยู่กันกับลองเล่น ซึ่งวันนี้นะคะมีเกม เอามาให้ทุกคนได้ดูกันอีกแล้ว เป็นสไตล์แบบญี่ปุ่นแบบน่ารักเลย เออ คือภาพข้างในแบบสวยนะ แล้วก็เล่นง่ายนะคะ เป็นอีกเกมที่เราเชื่อว่าหลายๆคนเนี่ย สนใจนะ คือมันเป็นเกมที่เอาไว้ฆ่าเวลาได้ค่อนข้างดี แล้วก็เหมาะกับคนที่ไม่ค่อยมีเวลาเล่นก็ยังสามารถเล่นได้นึกออกปะ เออ อะ เดี๋ยวระหว่างนี้เราพาทุกคนไปที่หน้าเกมกันนะจ๊ะ ทุกคนไม่ต้องตกใจไปนะคะ ถ้าเห็นหน้าเกมเราอาจจะบอกว่า เฮ้ย พี่เพียวพอมาถึงแล้วพี่เพียวเล่นเลยเหรอ เปล่าค่ะ คืออันนี้เนี่ยมันจะเป็นเหมือนระบบ auto เหมือน auto farm อะทุกคน ต่อให้เราเนี่ยอ่าเรียกว่าอะไรอะไม่ไม่ได้บังคับเกมอยู่อะเนี่ยเหมือนเปิดเนี่ยเหมือนเพียวก็เปิดไว้อยู่เพียวไม่ได้แตะมือถือใช่ไหมน้องก็สามารถสู้แล้วก็ฟาร์มไปเรื่อยๆได้เว้ยทุกคนเราถึงบอกไงว่ามันเหมาะกับคนที่ไม่ค่อยมีเวลาเล่นนะคะเอออ่ะวันนี้นะคะเราก็อยู่กับเกม AFK Legends นะคะ Tales of Onmyoji มันก็จะเป็นสไตล์แบบญี่ปุ่นญี่ปุ่นเนาะซึ่งตอนนี้เนี่ยเขาเปิดให้บริการแล้วนะคะบนสโตร์ไทยนะเป็นเกมมือถือ อาร์ พี จี เออจัดทีมรบเป็นจะเป็นพวกนักรบนินจานะแล้วก็พวกเทพเจ้าอะไรพวกนี้เออมาต่อสู้กันเออน่าสนใจนะทุกคนน่าสนใจเลยเออแล้วก็จริงๆอะส่วนตัวเพียวเพียวมองว่าเพียวค่อนข้างที่จะชอบแบบภาพเขาอะเออภาพค่อนข้างสวยนะคะเขาบอกว่ามันมีจัดทีมเป็นแบบสู้แบบ พี วี อี แล้วก็ พี วี พี ด้วยเอออ่ะอันนี้เนี่ยเพียวจริงๆอ่ะพอเข้ามาถึงเนี่ยเขาก็จะให้เราแบบตั้งช่องตั้งชื่ออะไรอย่างงี้ใช่ไหมแล้วก็เออลองให้เราเล่นแบบเป็นแมตช์อะแบบแมตช์หนึ่งคือมันจะมีแบบอันเนี้ยอันนี้คือปล่อยปล่อยน้องฟาร์มไปเรื่อยๆยังไม่ใช่เหมือนกับว่าเออไป battle เป็นเป็นเขาเรียกว่าอะไรเป็น chapter อะไรพวกนี้มันจะมีเป็นแบบ chapter ด้วยแต่ว่าเรายังอยู่ในส่วนของตัวที่เป็นไกด์เกมอยู่เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะตามเขาก่อนว่าเอ้ยเขาให้เรากดเข้าไปดูอะไรบ้างนะคะ อันนี้ก็เหมือนแบบเป็นกระเป๋าของเรานะเมื่อกี้เราเพิ่งเข้าไปเล่นแค่ด่านเดียวใช่ไหมมันก็จะเหมือนให้ดูว่าเรามีของอะไรบ้างในนี้นี่ มันก็จะได้เศษมาทุกคนแต่ใดๆอันเนี้ยมันยังได้มาง่าย <laughs> เออมันเป็นเกมที่เขาบอกว่าเออเราเนี่ยจะได้รวบรวมเว้ยทุกคนทั้งนักรบชื่อดังนินจาลึกลับเทพเจ้าทรงพลังนะแล้วก็พวกมอนสเตอร์ในตำนานแล้วก็เหล่านางฟ้าแฟรี่เนี่ยมากกว่าสามร้อยตัวคือโอ้โหตัวละครเขามีโคตรเยอะเลยทุกคนเออ หูเท่อะ เห็นภาพก็แบบว้าวแล้วอะ เออเราชอบนะ แต่นี้ได้เป็น rank A ว่ะ ไม่เป็นไร เริ่มเริ่มเกม rank rank ไหนก็เอามาเป็นตัวฟาร์มไว้ก่อนยังได้นะคะ อันที่สองคือเขาให้มาดู เหมือนกับว่าเขาจะสอนเราอัปเกรดฮีโร่เว้ยทุกคน โอ้มันมีรายละเอียดเยอะเหมือนกันนะ มีแบบใส่ของใส่ของให้น้องนะ แต่ใดๆตอนนี้เรามาที่เขาโฟกัสก่อนนะคะ คืออัปเกรดน้อง เพราะว่าเราเพิ่งได้น้องมาแต่ตัวอื่นน่ะได้เข้าไปฟาร์มมาบ้างแล้วเนาะเขาให้อัพอีก อัพอีก เออ เรียบร้อย อ่า ต่อไปนะคะ เขาก็จะให้เราเข้าไปสู้เลย เนี่ยทุกคน อัน ไอตรงหน้าจอเมื่อกี้มันคือ auto farm แต่อันเนี้ยเล่นจริงๆ นี่ Challenge Boss เพิ่มสมาชิกเข้าไปในทีม วางได้มากสุดถึงหกตัวนะจ๊ะ ไปค่ะ รูปแบบการเล่นก็ไม่ได้เข้าใจยากอะนึกออกปะเออ เล่น เล่นค่อนข้างที่จะง่าย ส่วนตัวเพียวเพียวโฟกัสไปพวกที่ตัวละครของเขาคือตัวละครเขาเยอะแล้วก็สวยมากๆด้วย คือการต่อสู้เนี่ยพอเราเข้าไปเนี่ยระบบการต่อสู้แม้แต่เอ่อในในในตัวแบบ chapter อะไรพวกนี้มันก็จะเป็นการต่อสู้แบบ auto เหมือนกันนะ อืม ได้ของมา อ่ะเขามาให้เราดูตรงนี้ หูฟังก์ชันแล้วก็รายละเอียดเยอะใช้ได้เลยทุกคน เออพวกเมนูเมนูเมนูฟังก์ชันเขามีค่อนข้างเยอะเลย อืมอันนี้จะเหมือนเป็นแบบตลาดช้อปปิ้ง อันนี้เขาให้เราซื้อเราซื้อตามเขาไปก่อนนะคะ อ่า summon ก็มาว่ะทุกคน ว่าด้วยเรื่องเกมสไตล์นี้ใดๆแล้วนะคะ มันเหมาะกับคนที่ชอบเอ่อใช้แต้มบุญวัดแต้มดวงนะคะ เปิดกาชาจ้า ไปจ้า แต่ตัวแรกๆส่วนใหญ่มันจะเป็นตัวที่เขา fix ไว้นะ เออ จะจะจะคล้ายๆกันอย่างนี้ดีกว่า จะออกมาคล้ายๆกัน ออกมาเป็น rank A จ้ะ อุ๊ย คือแบบเขาออกแบบ character เป็นสไตล์แบบสาวนินจาทุกคน โอ้ยใดๆคือมันมันต้องใช้ยันมาเปิดอะเออ เราต้องแบบไปเก็บไปเก็บยงเก็บยันมาก่อน อ่า ได้ฮีโร่มาเพิ่มเป็นสี่ตัวในทีมแล้วจ้ะ เฮ้ย สู้ได้ ด่านแรกๆ easy เหมือนแต่ละตัวน้องแต่ละตัวจะมีธาตุแล้วก็ stat ที่ต่างกันนะ จริงๆอะพอตัวฮีโร่เราเริ่มเยอะแล้ว เราอาจจะต้องแบบมาคัดสรรมาคัดดูว่าเฮ้ยทีมเราเนี่ยควรจะมีตัวไหนตัวไหนเป็นตัวเมพเมพนำทีมอะไรอย่างเงี้ยแต่ตอนนี้ตัวละครเรายังมีน้อยนะมีเท่าไหร่เราก็เลยแบบวางไปให้หมดก่อน โอ้ยเขาแบบ character น่ารักมากเลยอะ เราชอบนะ อ่า ได้เงินได้ อี เอ็กซ์ พี ได้ของมา อันนี้เป็น กล่องของขวัญ เขาแจกของก็ค่อนข้างเยอะอยู่นะ เขาบอกให้กดคือ คือตอนนี้เราก็กดตามเขา เราไปสู้กันต่อเลย ช่วงด่านแรกๆอะทุกคน เพียวยังตอนเล่นเนี่ย เพียวยังรู้สึกว่าเราไม่ค่อยซีเรียสหรือเครียดอะไรนึกออกไหม เพราะว่าเล่นยังไงมันก็ยังแบบชนะอยู่ คือ คือมันยังผ่านไปง่ายอยู่ เห็นปะ เราตีแบบตัวเราทำ damage แบบค่อนข้างที่จะสูง อ้าว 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 เหมือนจะมีตัวตาย <laughs> อย่าทำน้อง โอ้ยมันตี มันตีตัวเดียวเลยอะ โอ้ย เกือบล้ม เกือบล้ม โอ้โห ขนลุกเลย หรือเราเอาน้องมาอยู่ทับหลังดีวะ น้องตัวบางเกินไปนิดนึง อ่า เลเวลพุ่งไปรัวๆเลยจ้า ช่วงเวลแรกๆก็อย่างนี้แหละ ใดๆก็เหมือนกับว่าเวลขึ้นง่ายนะ ตอนหลังๆก็จะฝืดนิดนึง อ่า ฮีโร่จ้า เขาให้เราอัพตัวเนี้ย เฮ้ย น่ารักอ่ะ มันเหมือนกับว่าเป็นคลาสต่อไปของน้องอะไรอย่างเงี้ย โอ้โห เก็บเศษกันยาวเลย เก็บเศษเก็บเวลกันยาวอ่ะ โอ้เขาให้เราสู้ต่อรัวๆเลยตอนนี้ แต่ว่ามันก็สู้แป๊บเดียวนะ เออ แต่ว่า โอ้โห มัน โห แย่ละ อ๋อ แต่ แต่บอสตัวใหญ่มันตายแล้ว ตกใจเพราะว่าตัวกลางเราอะเบามาก ไอ้บางมากอะ โอ้โห มันฮิวกันตลอดเวลาด้วย เราไม่มีตัวฮิวอ่ะทุกคน ใช่ใช่ใช่ เหมือนเรายังไม่มีตัวฮิว จริงๆอะเวลาจัด ทีมเล่นเกมอย่างเงี้ย เพียวจะต้องแบบ ในทีมเพียวต้องมีตัวฮิวเว้ย คือการฮิวได้เพียวมองว่ามันค่อนข้างได้เปรียบ แต่บางทีมันอาจจะแบบสู้ช้าอย่างเงี้ย damage มันอาจจะแบบเท่ากับขาดตัว damage ไปตัวนึงอะไรอย่างงี้ใช่ไหม เออ แต่พอฮิวแบบ ถ้าเรามีตัวที่แบบ damage เทพๆอะ เราก็อัดฮิวตัวนั้นให้เขาอยู่ อยู่ยาวๆ มันก็สบายไง อ๋อ นี่คือเขาก็จะให้เราสู้รัวๆ เรามารับ quest ก่อนนะคะ ตอนนี้เราแบบได้ของได้ของ โอ้ ตอนนี้แบบเป็น อี เอ็กซ์ พี ให้กระจุยเลยทุกคน ช่วงต้นเกมเราจะได้ของมาค่อนข้างที่จะเยอะนะคะ แต่เป็นเกมที่แบบเราไม่เคยเล่นเกมนี้มาก่อนนะ แต่พอเข้ามาในเกมเนี่ย เรียกได้ว่าทุกเมนูอ่ะ คือเขาแบบ ให้เห็นเลยอะว่าแบบมันจะมีเมนูอะไรบ้างนึกออกปะแบบบางเกมแบบต้องเล่นผ่านแชทนี้แชทนี้แชทนี้ก่อนเขาถึงจะแบบค่อยๆแบบโผล่มาให้เห็นทีละนิดทีละนิดอะไรอย่างเงี้ย แต่อันนี้คือแบบ ไม่จ้ะเอาไปดูเลยจ้ะ เออเว้ยอันนี้มีแบบเป็น chat world อะไรอย่างเงี้ยเอาไว้พูดคุยกับผู้คน นี่พิมพ์กดรับของ อุ๊ย rank โหแต่น้อง rank B เองอะ อ่ะกดรับของ อันนี้เนี่ยคือคือเวลาเราปล่อยน้องฟาร์มอย่างงี้ไปเรื่อยๆเห็นปะน้องก็ได้ของได้อะไรมาเหมือนกันนะ อุ๊ยไม่ได้ละหมดแล้วของหมดแล้ว เออมาดูนี่ดีกว่า โอ้โห ฟังก์ชันเมนูรายละเอียดเยอะมากจริงๆ Top up นะคะสำหรับคนที่ชอบเติมตังค์จ้า ก็เหมือนกับว่าเขาก็มีแพ็กเกจของเขาขายอยู่นะ เออ ที่ใครที่บอกว่า เฮ้ย สายเปย์อะไม่ฟาร์มซื้อเลยอะไรอย่างเงี้ย ก็มาเติมตังค์ตรงนี้นะจ๊ะ อ่ะ ใดๆคือเขาก็มีของฟรีให้เราด้วย เพราะฉะนั้นเรากดรับก่อน อ่า ของฟรี ของฟรีต้องตามมาเอา อันนี้จะเป็นโบนัส น่าจะเป็นแบบพวกแบบ login รายวันเอยอะไรเอยอะไรพวกเนี้ย เออ นี่ มันจะมีแบบช่วงต้นเกมมันจะมีของฟรีให้เรา แต่สักพักมันก็จะไม่ฟรีแล้วนะ อุ๊ย เราเก็บไปแล้วหมดแล้ว อุ๊ย อันนี้มันต้องแบบ ไม่เอา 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 หมดเรียง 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 หูรายละเอียดเยอะมากทุกคน เออ มัน มันค่อนข้างยิบย่อย บอกว่าที่ใส่โค้ดรางวัลจากอีเวนต์ เออ แบบ เอ่อ daily login รายวันได้ของรางวัล อะไรอย่างเงี้ย อีเวนต์ต่างๆของเขาอย่างเงี้ย เออ มีความล่อหลอกหลอกล่อให้เราบอกว่าเอารางวัลไหม อะไรอย่างงี้ อันนี้เป็นอีเวนต์นะ เห็นมีจุดแดงๆอยู่ มันก็จะเหมือนเป็นการที่แบบ เนี่ยบางทีสู้ไปมันจะได้ มันจะได้ชิ้นส่วนบางอย่างเนี่ย เอามาร่วมกิจกรรม มันจะต้องแบบฟาร์มเก็บของอะไรพวกเนี้ย เออ เพียวเคยติดพวกเกมประเภทนี้หนักมากอะทุกคนนั่งเฝ้าทั้งคืนเลย เอ้ย อันนี้มันใดๆมันต้องมีแบบของแจกฟรีบ้างแหละ อ๋อ นี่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  เราได้ของ เออ level up นะ level up เหมือนพอเรา level up อะเรามากดรับของได้นะตรงนี้ อ่ะ ดูตรงไหนดี เอ้ย นี่ยังยังไม่ได้กดรับของเลย เนี่ย login รายวัน seven day เจ็ดวัน เจ็ดวัน อันนี้ได้เจ็ดวันเท่านั้น แล้วก็จะมีแบบพวกของขวัญที่เขาจะให้ทุกแบบกี่ชั่วโมง กี่ชั่วโมง เห็นไหม อันนี้มันนับเวลาถอยหลังอยู่นะคะ เพียวเหลืออีกหกชั่วโมง เออ กับสิบสองนาทีนานอยู่นะ แล้วก็สามารถผูกกับ Facebook ได้นะคะ เออ อ่ะ อันนี้กาชาจ้ะ เขาให้เรากดฟรี มาจ้ะ คือใดๆตัวละครเรายังวางได้ห้าตัว ตอนนี้ตัวละครเรายังไม่ครบ เฮ้ย แรงบีอ่ะ อุ้ยมันต้องใช้เหรียญตรงนี้แล้วอะ ยังไม่อยากใช้อะ เออ เพียวชอบแบบ จริงๆอะกดทีละตัวอย่างเงี้ยไม่คุ้มนะ โอกาสได้ตัวแรมันน้อย เขาบอกว่าถ้ากดอะให้กดทีละสิบไปเลย แบบสะสมเงินสะสมการ์ดสะสมเพชรสะสมของที่เอามากดกาชาไว้เป็นก้อนใหญ่ๆ แล้วแบบมากดทีเดียวคุ้มกว่านะคะ เฮ้ย เมล เมล มีเมลมา เราก็รับของทั้งหมดจ้า นี่แจกของเก่งนะ อ่ะ อันนี้ อันนี้เราให้ทุกคนเข้าไปดูแล้วนะคะ เรามาดูตรงนี้ต่อ อันนี้เหมือนเป็นกระเป๋าของเรา นี่ไง เราได้น้องมาแล้ว ซัมมอนมาเลย แต่น้องแรงบี้เองอะ ส่วนส่วนตัวเรามองว่าแบบ rank B ยังแบบยังไม่เชี่ยวชาญช่ำชองโชคโชน นี่เป็นพวกไอเทมนะที่ได้มาแบบทั้งกดรับของรับของจากเมื่อกี้มานะ เออ ก็ก็ยังถือว่ามีไม่เยอะนะ เออ นี่ฮีโร่อัพฮีโร่ได้ อืม แต่ใดๆตอนเนี้ยเพียยังค่อนข้างลำบากใจในการที่จะเลือกอัพฮีโร่นึกออกไหม เออเพราะเพียวเพราะเพียวยังยังจับจุดไม่ได้ว่าตัวไหนที่จะเป็นแนวทางของเพียวตัวไหนที่เพียวรู้สึกว่าถูกใจเป็นพิเศษอะไรพวกเนี้ย เออ ถ้าถูกใจตัวไหนเนี่ยคือแบบเราเข้ามาอัพได้อะไรได้เห็นไหม น้องเหมือนผู้ชายเลยอะ ใช่น้องเป็นผู้ชายว่ะเธอเป็นผู้ชายได้อย่างไร นี่ใส่ของให้น้อง แต่ของมันใส่แล้วมันถอดได้อุ้ยอัปเกรดยังไม่ค่อยอยากอัพเลยอะแต่ถ้าไม่อัพอุ้ยเราเราเราต้องอัพน้อง เราต้องอัพน้องน้องนินจาก่อนเพราะว่าน้องมันเกือบตายเมื่อกี้ น้องตัวบางมากอะ โอ้โห ไม่อยากอัพเยอะอะคืออย่างที่บอกเรายังไม่ได้ตัวที่ที่ที่มั่นใจพอนะ ก็เลยยังไม่อยากอัพนะคะ อุ้ยนี่เป็นอีเวนต์ มันก็คือแบบเมนูที่อยู่ข้างบนอะแต่เขาเอามาย่อยอยู่ข้างล่างด้วยนะ แล้วก็มีกิลนะคะ ซึ่งระบบกิลเราต้องเลเวลยี่สิบเอ็ดก่อน แต่ตอนนี้เพียวเลเวลเจ็ดเอง เพราะฉะนั้นเนี่ย ณ ณ ตอนนี้คลิปนี้นะคะ เรายังไม่มีทางที่จะเล่นไปถึงเลเวลยี่สิบเอ็ดทันนะคะ มันใช้เวลาเนาะ แล้วก็อันนี้เป็นฮีโร่ เออ อันนี้เป็นฮีโร่ของเรา ก็โอนะ น้อง น้องก็ดูโอเคนะ โอ้อยากอัพนะ แต่ว่าไว้ก่อนแล้วกันเนาะตัวเอง เออ อืม เรามีซ่อนพวกแบบหน้า หน้าต่งหน้าต่างได้ หุย เอามารวมกัน เอามา ไม่ใช่รวม เอามาย่อย ไม่เอา ไม่เอา ฮี ฮีโร่เพียวยังน้อยอยู่ หู รายละเอียดแบบ ละเอียดเลยอะ เฮ้ย มีเกมด้วยอะ มีมินิเกมด้วยอะ แต่เราไม่มีเหรียญนะทุกคน เหรียญเราเป็นศูนย์อะ ดูดิ มันมีแบบมินิเกมให้เราเล่นด้วยนะ แล้วมีระบบแรงค์ อือหือ เหมือนเล่นกันมานานอะ โห แรงค์ไปกันไกลเลยอะ อ่ะ กลับเข้ามาหน้านี้ก็จะเป็นหน้าต่อสู้ อุ๊ย ไอ้ย่า ได้น้องมาเพิ่ม โอ้โห จู่ๆเควสก็ผ่านเลยนะ เข้าเข้าไปเมื่อกี้ทีเดียวเอง เราไปเลยไหม เราไปสู้ดูดีกว่า เอ่อ ตอนนี้เราวางตัวละครได้หกตัวแล้วนะ นี่ ตัวนี้ไป ทับหน้าไม่ควรเป็น B ป่ะ เพียวรู้สึกว่าข้างหน้า ข้างข้างหน้าเป็นตัวที่จะต้องรับ damage ก่อนนะ จะเป็นตัวที่ถึกๆหน่อย B น่าจะต้องมาอยู่ข้างหลัง ตัวนี้แล้วกัน เฮ้ยยังวางไม่ได้ตอนนี้ อ๋อวางได้ห้าตัว ไม่เป็นไร เราว่าเราสู้ได้ easy อู้ตามคาดเลยดีนะสลับอ่ะ เอาเอาแบบพวกแรงบีมาไว้ข้างหลังคือแรงบีตัวน้องบางกว่า เห็นไหมทีอย่างเงี้ยผ่านง่ายเลย เป็นเกมเล่นเพลินๆนะเลเวลก็ไม่ได้อัพช้าขนาดนั้น ตอนนี้พิวก็เล่นไปประมาณสิบกว่านาทีมันก็เลเวลแปดแล้วนะ เออ เนี่ยแล้วแล้วใดๆเนี่ยระหว่างที่เพียวพูดคุยกับทุกคนเพียวก็ปล่อยปล่อยไว้เลย ปล่อยปล่อยให้น้องแบบฟาร์มเห็นไหม ปล่อยปล่อยน้องแบบเล่นเล่นเดินของน้องไปเรื่อยๆเลยแล้วแล้วพอถึงเวลาเพียวค่อยมากดดูว่าอ่ะเป็นไงบ้างถึงไหนแล้วอะไรเงี้ยก็ได้นะ เออ เป็นเกมเล่นง่ายนะคะ แล้วก็เล่นเป็นแบบแนวตั้งด้วยนะ เออสำหรับใครที่อยากลองโหลดเกมนี้มาเล่นนะคะ ก็ลองเข้าไปโหลดมาเล่นกันดูได้นะ เล่นแบบว่าเพลินๆนะเป็นเกมฆ่าเวลาช่วงด่านต้นๆเกมอ่ะมันยังไม่มีอะไรให้หัวร้อนหรอกคือด่านไหนเราก็ยังเล่นผ่านนึกออกไหมแต่ด่านหลังๆอ่ะมันอาจจะรู้สึกแบบว่า เฮ้ยทำไมเราเริ่มตีน้องไม่เข้าอะไรพวกเนี้ยโอ้แล้วที่น่าสนใจอีกตัวหนึ่งก็คือที่เราบอกนะคะว่ามีตัวละครมากมายในเกมกว่าสามร้อยตัวเออให้เราได้รวบรวมอ่ะคือมันเยอะมากเลยนะสามร้อยตัวทุกคนเออเพราะฉะนั้นใครอยากลองเล่นนะคะก็โหลดไปเล่นดูเราเชื่อว่ามีหลายคนเนี่ยที่ชอบสไตล์นี้พี่เคยติดเกมสไตล์นี้นะติดนานด้วยติดหลายเดือน เออลองโหลดมาเล่นดูลองโหลดมาเล่นดูนะคะเป็นอีกเกมหนึ่งที่เราเอามานำเสนอในคลิปนี้นะคะที่เราเป็นช่วงของแนะนำเกมอะไรอย่างงี้ใช่ไหมเออเราก็จะหาเกมใหม่ๆมาแนะนำทุกคนเรื่อยๆอาจจะคละคละกันไปหลากหลายแนวนะคะหรือใครเนี่ยที่มีเกมในใจบอกว่าเฮ้ยอยากเห็นพี่เล่นเกมนี้จังเลยแล้วพวกนี้เออเห็นเห็นมาสักพักเรายังไม่เห็นพี่ไลฟ์นะอะไรอย่างเงี้ยก็ inbox มาบอกเราได้นะคะเออเราจะลองเอามาเล่นให้ดูกันเนาะส่วนสำหรับคลิปนี้ยังไงเนี่ยเดี๋ยวพระเพียวต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าว่าเพียวเนี่ยจะเอาเกมอะไรมาเล่นให้ทุกคนได้ดูอีกนะคะส่วนสำหรับคลิปนี้ไปแล้วค่ะบ๊ายบาย